อ่ะกินข้าวพี่น้องกินข้าว <coughs> กินข้าวนะคะคุณแม่
จ้ะ
อืมก้างเอาออก ก้างก็เอาออก มากินกับหนูเนี่ยกินเมี่ยงเนี่ย เมี่ยงเนี่ย เมี่ยงอะไรเนี่ย
ยังไงอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวห่อก๋วยเตี๋ยวห่อเมี่ยง เส้นใหญ่ห่อแอปจิ้ม เอาน้ำจิ้มใจ น้ำจิ้มพี่น้อง ซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วหวานปรุงเครื่องมาแล้วพี่น้องนี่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  เนี่ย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 เส้นใหญ่ แอปจีนมันกิน ไม่หมด ก็เลยเอาก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่มาห่อ ห่อแล้วก็ น้ำจิ้มราดแล้วก็อ้าว
อืม
เข้าปาก
ยังไง แม่ประนอม
แม่ประเทือง
แม่ประเชิง
อืมแม่ประเทือง อืม อืม ใช่ใช่ใช่ จุหมาน้อยขึ้นดอยเนี่ย กินข้าวได้แต่เช้าลูกศิไม่กินนะพี่น้อง แม่ไม่หิวแม่ไม่หิววันนี้คุณแม่กินข้าวเลย แปดโมง ไปหน่อยๆคุณแม่กินข้าวเลย นะ กินข้าวเช้า เส้นมันเหนียวอ่ะเหนียวดีหนึบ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 ชอบ
ก๋วยเตี๋ยวใหญ่
อืม เส้นมันเหนียวดีไง เมี่ยงเมี่ยงเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวเนาะ เส้นมันเหนียวหนึบหนึบ อืม อืม เอาไปนึ่งแล้วมันเหนียว เส้นมันเหนียวดี ต้องเอาเส้นไปนึ่งก่อนพี่น้อง
แล้วพอแล้ว
อืม
แล้วพอเป็นแป้งก๋วยเตี๋ยวคือแบบปลาช่าง
อืม
พอกัน
แป้งไง แป้งเอา
ไปไปใส่เคยมีแล้วก็เป็นมา
อืม
มาขับไปขับไปก็เอาหัวมายาถือแบบนี้
อืม อยู่ประซังมีโรงก๋วยเตี๋ยวปะ
อืม
ประซังมีโรงก๋วยเตี๋ยวปะ
อืมไป ไปยัดถุง
ไปรัดผม
อืม
เลยไปหัน
ไปยัดถุงมาไปไปสร้างเลย
อืมเลยไปหันใจ
อืม
อืม
อ๋อเคยไปไป
อืม
อืมคุณนาย
อืม
ข่าวที่รถเลย
อืม ลองกินมาลองกองที่ซื้อมาใหม่เป็นยังไง ลองกองที่ซื้อมาใหม่ ลำกะ ปลาเหลือชิ้นเดียวต้มยำ อร่อยนะ และแอปปลาซิว แอปปลาซิวแมลง
จบ
แอปปลาซิวแอปปลาซิว ลำก็แม่ ลำก็กินหลายๆอ่ะพี่น้องมาแล้วก็ไปไปไป